สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 ครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐหน้าหนึ่ง ดู สแกนดูกันก่อนครับ กู้ 6 ล้าน ไม่ทำสัญญาเบนพิรุธเล็งยึดแลมโบกินี่ จ่อเรียกสอบกาวรูดดารานักร้องพัวพันไซสนะ ตำรวจบช.ปส.ยังเคลือบแคลงหลายประเด็น กรณียืมเงิน 6 ล้านและการโอนใช้หนี้ จักรพรรดิญี่ปุ่นจะมาสักการะในหลวงร9ครับ นี่ก็คือเพื่อผู้อ่านพนักงาน ไทยรัฐคอยอำนวยวิธีการดูภาพแอปพลิเคชันไทยรัฐ AR ให้กับผู้มาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับ พิเศษนะครับเปิดจำหน่ายรอบ 2 ในฉบับละ10 บาทที่สำนักงานไทยรัฐวิภาวดีครับ รวมพลังค้านไม่เอาผิดให้คนรับสินบน รวมพลังค้านไม่เอาผิดคนให้สินบนโพ ชี้คนไทย ไม่พอใจหนักเรื่องการทุจริต รูปปั้นม้าช่างประติมากรรม10 หมู่กรมศิลป์เก็บงานปั้นหุ่นต้นแบบม้าตัวประดับทางเดิมตะวันตกของพระเมรุที่ปั้นเสร็จแล้ว1คู่จะทยอยขน มายังโรงหล่อท้องสนามหลวงต่อไป โขลงช้างป่าบุกบ้านเจ้าหน้าที่เขาใหญ่ครับ นี่ฮะ เจอช้างล้อม ภาพน่าทึกที่นายประดินจันทศรีคำประธานชมรม คนรักสัตว์ป่าบันทึกภาพไว้ในช่วงวัน เย็นค่ำวันที่ 3 กพ.ที่ผ่านมาเมื่อโขลงช้างจากอุทยานเขาใหญ่กว่า 20 ตัวเดินมาล้อมบ้านพักเจ้าหน้าที่อุทยานซึ่งไม่ค่อยพบ โดยที่ช้างไม่ทำ อันตรายเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ชุมนุมกว่า 20 ตัวที่หน้าโรงเรือนเนี่ยครับ ที่เคยเก็บเกลือแร่ ช้างป่า 20 ตัวล้อม บ้านเจ้าหน้าที่ เปิดปกติบรรยากาศที่ร้าน Area 51 ของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนเรซซิ่งสามีแพทณปภาดาราสาวที่เปิดตามปกติในช่วงบ่ายเพราะมี ธุระส่วนภาพเล็กเป็นภาพที่เบนโพสต์รูปภรรยาฝากข้อความคิดถึง โดดคอนโดดับ โดดคอนโดสาวแบงค์ดับเลขาผู้บริหาร UOB น้อยใจแฟนหนุ่มมีปากเสียงรุนแรง ไฟไหม้ชุมชนย่างแม่เฒ่า 70 ครับ ย่างสดเจ้าที่ ชันสูตร ศพนางสาวอุไรช่ำเฉื่อยอายุ 70 ปีครับที่ อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการที่ไม่สามารถหนีออกมาได้เข้าสำลักควัน คาดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรครับ นี่คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งครับ วันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 ครับผม